สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องดื่มประเภท HARD SELTZER HARD SELTZER นะครับจะเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมมากในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ HARD SELTZER คืออะไร HARD SELTZER ก็คือการนำน้ำตาลไปต้ม แล้วนำมาหมักด้วยยีสต์ จะเป็นยีสต์ไวน์หรือยีสต์ประเภทเบียร์ก็ได้ หลังจากหมักได้ตามกำหนดเวลาแล้วนะครับ เราก็จะนำไปแต่งกลิ่นและรสชาตินะครับ ซึ่งจะเป็นกลิ่นหรือรสชาติจากธรรมชาติ จากน้ำผลไม้ หรือจะเป็นกลิ่นสังเคราะห์ก็ได้นะครับ หลังจากที่แต่งกลิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะนำไปผสมหรือนำไปดื่มเลยก็ได้ การทำ HARD SELTZER ไม่มีอะไรที่ยุ่งยาก แต่สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญก็คือในเรื่องของความสะอาดและความใส HARD SELTZER ค่า OG จะอยู่ที่ประมาณ 1.032 ถึง 1.040 ค่า FG จะอยู่ที่ประมาณ 1.002 ถึง 0.993 ABV ก็จะอยู่ที่ประมาณ 4 ถึง 5.5% ความซ่าก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.8 วอลลุ่ม ยีสต์ที่เราใช้ก็จะสามารถใช้ได้ทั้งยีสต์ชนิดที่ไว้ทำไวน์หรือเบียร์ สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการทำ HARD SELTZER ก็คือยีสต์ nutrient ทำไมต้องใช้ยีสต์ nutrient เพราะ HARD SELTZER วัตถุดิบหลักของเขาก็คือน้ำตาล การใช้น้ำตาลเพียงอย่างเดียว อาจจะทำให้แร่ธาตุสารอาหารที่จะทำให้ยีสต์เปลี่ยนน้ำตาลเป็นแอลกอฮอล์มีไม่ครบถ้วนนะครับ ก็จะนิยมใส่ในส่วนของยีสต์ nutrient เข้าไป ในส่วนของการหมักนะครับ HARD SELTZER จะใช้เวลาในการหมักประมาณอย่างน้อย 4 สัปดาห์ ขึ้นอยู่กับปริมาณแอลกอฮอล์ที่เราทำนะครับ ถ้าในการทำ HARD SELTZER ในครั้งนั้น เราได้ใส่น้ำผลไม้เข้าไป การที่จะหมักน้ำผลไม้ ให้เป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ที่มีรสชาติดี ต้องใช้เวลามากกว่าปกติ แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเวลาจำกัด แนะนำไปทำการผสมในช่วงการดื่มจะดีกว่า การใช้ยีสต์ nutrient สำหรับยีสต์ nutrient ที่เราจะนำมาใส่ในการทำ HARD SELTZER เราจะใส่ในช่วงขั้นตอนการหมัก หลังจากผ่านไปแล้ว 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง และ 72 ชั่วโมง เพื่อเติมให้เป็นสารอาหารของยีสต์นะครับ เพื่อให้ยีสต์ได้ทำงานต่อให้สมบูรณ์นะครับ หลังจากหมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะใช้เวลาอีก 2 สัปดาห์ เพื่อทำให้ HARD SELTZER มีความซ่า หลังจากที่มีความซ่าเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนำไปดื่มได้เลย หรือนำไปผสมกับน้ำผลไม้หรือเครื่องดื่มชนิดก็ได้ การทำ HARD SELTZER มีขั้นตอนง่ายๆดังต่อไปนี้ข้าวโพดหรือที่เรียกว่าเด็กซ์โตรส หรือจะเป็นน้ำตาลทรายก็ได้ นำไปต้มตามสัดส่วนที่ต้องการ ต้มให้เดือดเป็นเวลา 15 นาที หลังจากต้มเดือดเป็นเวลา 15 นาทีแล้ว ก็ทำการลดอุณหภูมิ ให้เหลือไม่เกิน 25 องศา แล้วนำมาทำการวัดปริมาณความเข้มข้นของน้ำตาล หรือที่เรียกว่า OG แล้วจดบันทึกไว้ เทใส่ถังหมักที่ล้างทำความสะอาดและฆ่าเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใส่ยีสต์ที่เราเตรียมและปรับสภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วลงไป แล้วทำการเขย่าเป็นเวลาอย่างน้อย 5-10 นาที นำถังหมักไปไว้ในอุณหภูมิที่เหมาะสม ให้เหมาะกับยีสต์ที่เราเลือกใช้ เติมยีสต์นูเทรียนที่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์ลงไปตามกำหนดเวลา หลังจากยีสต์ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการวัดค่า FG และเติมเจลาตินที่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์แล้วลงไป เจลาตินจะเข้าไปทำให้เครื่องดื่มของเรามีความใสยิ่งขึ้น นำเครื่องดื่มไปไว้ในอุณหภูมิประมาณ 1-2 องศาเป็นเวลา 2 วัน หลังจากที่นำเครื่องดื่มไปไว้ในอุณหภูมิ 1-2 องศาเป็นเวลา 2 วันเรียบร้อยแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่าเครื่องดื่มมีความใส เจลาตินจะเข้าไปช่วยทำให้ตะกอนของยีสต์เกาะตัวกันมากขึ้น ทำให้สะดวกในการย้ายถังหมัก ทำการย้ายเครื่องดื่มไปถังอีกใบที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนการย้าย พยายามให้ตะกอนไปในอีกถังหนึ่งน้อยที่สุด นำเครื่องดื่มไปไว้ในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 15 องศา เป็นเวลาอย่างน้อย 4 สัปดาห์ ขั้นตอนการบรรจุขวด ใส่น้ำตาลที่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในปริมาณที่เราต้องการลงไปในถัง การที่เราใส่น้ำตาลลงไปในถังหมักใบที่ 2 เพื่อที่จะทำการบรรจุขวดในขั้นตอนนี้ จะสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเราย้ายถังหมักที่ 1 มาถังหมักที่ 2 โดยการทำให้ยีสต์ตกตะกอนและย้ายมาโดยที่มีปริมาณยีสต์น้อยที่สุด แต่ถ้าการย้ายถังหมักที่ 1 มายังถังหมักที่ 2 ยังมีปริมาณยีสต์และตะกอนที่มีจำนวนมาก เราจะไม่สามารถใส่น้ำตาลลงไปแล้วบรรจุขวดในขั้นตอนนี้ได้ เราจะต้องทำการย้ายเครื่องดื่มไปอีก 1 แกลลอน แล้วผสมน้ำตาลลงไป เหตุผลเพราะเราไม่ต้องการให้ยีสต์ในปริมาณมากนั้นตามลงไปในขั้นตอนการบรรจุขวด ถ้าเพื่อนๆต้องการลดขั้นตอน เพื่อที่ทำให้ถังหมักใบที่ 2 สามารถใส่น้ำตาลแล้วบรรจุขวดได้เลย ขั้นตอนการย้ายจากถังที่ 1 ไปยังถังที่ 2 ถือว่ามีความสำคัญมาก จะต้องทำการลดอุณหภูมิ เพื่อให้ตะกอนยีสต์ย้ายไปถังหมักใบที่ 2 น้อยที่สุด ขั้นตอนการบรรจุขวดนี้ นอกจากเราใส่น้ำตาลลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราสามารถแต่งกลิ่นหรือรสชาติได้นะครับ ขั้นตอนนี้สามารถแต่งกลิ่นเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าใครต้องการใส่น้ำผลไม้ ต้องระวังในเรื่องของปริมาณความหวานหรือน้ำตาล เพราะปริมาณน้ำตาลอาจจะมีมากเกินไป อาจทำให้มีปัญหาในเรื่องการ over carbonation ได้ หลังจากใส่น้ำตาลและปรุงแต่งรสชาติเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการเขย่าเป็นเวลาอย่างน้อย 5-10 นาที ในส่วนของการบรรจุขวด ให้ทำการบรรจุขวดและปิดฝาทีละขวด หลังจากบรรจุขวดแล้วนำไปไว้ในอุณหภูมิที่ยีสต์จะกลับมาทำงานอีกครั้ง อุณหภูมิจะขึ้นอยู่กับชนิดของยีสต์ที่เราเลือกใช้ หลังจากให้ยีสต์ทำความซ่าในขวดเป็นเวลา 2 สัปดาห์แล้ว ก็สามารถนำไปแช่ให้เย็นและดื่มได้เลย หรือจะนำไปผสมกับเครื่องดื่มหรือน้ำผลไม้ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ